ฮุนเซนเนี่ยเขาได้พูดบนเวที นะครับ บอกว่าถ้าคุณยังหยิ่งผยองจองหอง ผมจะแฉทั้งหมด อะไรที่คุณเคยพูดกับผมรวมถึงการหมิ่นสถาบัน ผมจะพูดนะครับ อย่าสับสนนะ ผมไม่เคยติดค้างบุญคุณประเทศไทย เรื่องประเทศกับประเทศเรื่องหนึ่ง เรื่อง บุคคลกับบุคคลอีกเรื่องหนึ่ง นี่ฮะ ผมไม่ได้ติดหนี้บุญคุณคนไทยคนไหนแต่กลุ่มพวกคุณติดหนี้บุญคุณผม นี่ฮะ ถ้าคุณอยากเจอมากกว่านี้รีบตอบมาคืนนี้ ผมจะได้รวบรวมข้อมูลแล้วเปิดออกมาในวันพรุ่งนี้ ผมอาจจะชะลอการเดินทางกลับพนมเปญเพื่อผมจะได้พูดอาจจะใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงเพื่อพูดเรื่องนี้โอ้แปลว่าเยอะมากนะ วันนี้ผมเปิดมาแค่นิดหน่อยเพื่อรอดูว่าคืนนี้คุณจะตอบสนองอย่างไร คุณได้มาพักที่บ้านของผมแล้วคุณพูดอะไรกับผมบ้าง แม้แต่เพื่อนร่วมชาติของคุณคุณยังทรยศ คุณก็คงไม่กลัวที่จะทรยศผมหรอก อ่ะอันนี้คือที่มีคนรายงานมาซึ่งก็สอดคล้องกับที่ไทยรัฐแปลมานะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่า มีใครลงแบบเต็มๆไหมนะ นี่ฮะ โหยทุกคนอย่าดูเยอะดิ <laughs> ปั่นอีกหรือเปล่า เนี่ย คนก็สงสัยว่าปั่นเพื่อต่อรองอะไรหรือเปล่า เนี่ยแค่พูดแค่นี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ จบ ถ้าเกิด10,000 กว่าคนตอนนี้นะฮะ ถ้าคืนนี้เขาคุยกันรู้เรื่องอ่ะ พรุ่งนี้เราจะได้เห็นอะไรไหมอ่ะใช่ป่ะทุกคน ผมขอ search ดูหน่อย นี่เฮ้ยเข้าได้นะ บ้านฟ้าของฮุนเซน นี่ เฮ้ยเขาเพิ่งโพสต์เมื่อ32นาทีที่แล้วอุ้ย โพสต์ถี่มากอะ ใส่ชุดทหารรัวๆ อุ้ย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  ทุกคนทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมแปลให้แบบด่วนๆเลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตึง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 อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรเรียกประชุม เดี๋ยวขอแบบเป๊ะๆนิดนึงนะทุกคนนะ เรียกประชุมหรอ ประชุมอะไรขอดูก่อน ผมขอใช้ตัวช่วยด้วยความรวดเร็วนะฮะ ตึง โอ้ยทุกท่านจะ12,000แล้วใจเย็น โพสต์ล่าสุดของฮุนเซนนะครับ โพสต์ไว้เมื่อ30กว่านาทีที่ผ่านมา บอกว่าฮุนเซนเนี่ยได้พบปะกับสมาชิกสภาเทศบาล248คนไม่มีอะไรนะแต่ไอ้ที่มีเนี่ยผมว่า37นาทีที่แล้วไม่มีอะไรผมว่าอันนี้ต้องมีแน่เลยขอดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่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 ทุกคน เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ขออนุญาต เฮ้ยทุกคนก็รอกันนะ 12,000อย่ากดดันนักข่าวคุณผู้ชมบอก <laughs> จริงใจเย็น ตระกูลชินนอนหลับไหมนี่อ่ะ วันนี้ครับฮุนเซนไปตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของประชาชน ที่จังหวัดพระวิหาร 5,000 ครัวเรือนนะครับ แล้วก็ ฮุนเซน ได้มาในพื้นที่เพื่อแถลงและพูดต่อประชาคมโลกว่ากัมพูชาหรือใครที่รุกรานใครกันแน่ ไทยเคยอพยพประชาชนจากชายแดนเพราะกัมพูชารุกรานหรือไม่ ฮุนเซนบอกว่ากัมพูชาตกเป็นเหยื่อการรุกรานโดยกองทัพไทย อะไรนะ กัมพูชาเป็นเหยื่อ ฮุนเซนบอกว่ากัมพูชาตกเป็นเหยื่อการรุกรานโดยกองทัพไทย เป็นสิ่งที่น่าเสียใจ หวังว่าประชาคมโลกที่รักสันติ และความจริงจะมองเห็นเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับการรุกรานของไทยได้อย่างชัดเจน ทุกคนช่วยกันฮึหน่อย เอ๊ะ ไม่พอฮะ ฮุนเซนบอกว่ากัมพูชาต้องการเป็นมิตรแต่ไทยกลับรุกรานตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2013 เกาหัวแกรกๆฮุนเซนบอกว่านี่ฮุนเซนรักลุงตู่มาแล้วมาแล้วฮุนเซนรักลุงตู่ ฮุนเซนบอกว่าระยะเวลาเกือบ10ปี ตั้งแต่ 2014 ถึง 2000 เฮ้ยคุณผู้ชมก็พิมพ์ฮื้อกันมาด้วยนะกะฮะ เยี่ยม ฮุนเซนบอกว่าตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2023 ไม่มีเหตุการณ์ความขัดแย้งใดๆกับไทย เพราะตัวเองเนี่ยทำงานได้ดีมากกับอดีตนายกไทย ก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์นะครับ แต่หลังจากที่นายกไทยคนใหม่ มารับตำแหน่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เริ่มเกิดปัญหา แล้วในวันพรุ่งนี้ฮุนเซนจะพูดถึงประเด็นชายแดน และความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของฮุนเซน และครอบครัวของนายกแพทองธาร อันนี้ฮุนเซนโพสต์เองนะ ทุกคน อันนี้ฮุนเซนโพสต์เอง ในบ้านฟ้าของฮุนเซน ฮุนเซนบอกว่าเกือบ10 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีความขัดแย้งใดๆกับไทยทำงานได้ดีมากกับอดีตนายกไทย แต่หลังจากที่นายกคนใหม่รับตำแหน่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เริ่มเกิดปัญหาอย่าลืมนะฮุนเซนมาหาทักษิณคนแรกคุณทักษิณคนแรก คุณอุ๊งอิ๊งบินไปกัมพูชาเป็นประเทศแรกหลังรับตำแหน่งภาพกอดกันกับ uncle ฮุน แล้วดูเขาพูด ดูฮุนพูด นี่เดี๋ยวจะมีคนหาว่าผมเป็นพวกนายกปะเนี่ย ผมโดนมาทุกพวกแล้วตอนนี้ ที่พูดนี่ไม่ได้ว่ามาปกป้องนายกหรืออะไรนะฮะใจเย็นๆกันนะทุกคนนะ ฮุนเซนบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพูดถึงประเด็นชายแดนและความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของฮุนเซนกับนายกไทยแพทองธาร นี่ แล้วฮุนเซนเตือนว่าอันนี้เขาโพสต์เองนะ ฮุนเซนเตือนว่าจะเปิดเผยข้อความสำคัญเกี่ยวกับครอบครัวของคุณทักษิณ ที่ผมพูดได้ไหมเนี่ย ที่ พูดถึงสถาบันผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน ฮุนเซนเตือนว่าจะเปิดเผยข้อมูล สำคัญเกี่ยวกับครอบครัวคุณทักษิณ ที่พูดถึงสถาบันของตัวเอง พร้อมทั้งแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา แล้วบอกว่า จริงๆเนี่ย ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนพื้นที่สู้รบในอดีตให้เป็นพื้นที่ที่พัฒนา ฮุนเซนบอกว่า โอ้เดี๋ยวผมขอสกรีนแป๊บหนึ่ง นี่ฮุนเซนยอมรับตำแหน่ง นายพลผู้สนับสนุนระดับสูงอันนี้ ChatGPT แปลมานะผมเข้าใจว่าน่าจะคือผบ.ทหารสูงสุดที่วันนี้เนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศนะฮะ ยอมรับตำแหน่งด้วยความเต็มใจผบ.สูงสุดเพื่อจัดหาเสบียงให้กองทัพต่อสู้กับสยามผู้รุกรานดู ฮุนเซนพูด นี่ฮะ ฮุนเซนฝากข้อความถึงไทย อย่าลืมประวัติศาสตร์อย่าบิดเบือน ต้องเคารพข้อตกลง หากไม่เคารพก็เหมือนขโมย แล้วพูดด้วยว่า เห็นผู้หญิงตั้งครรภ์และคนพิการต้องหนีภัยเพราะการรุกรานของไทย สวมบทเหยื่อเฉย งง ฮุนเซนอุ้ยทำไมยาวจังเลยเนี่ย ขยันพูดขยันโพสนะฮุนเซนนะ ฮุนเซน บอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทย กำลังถูกโยนมาสู่ปัญหาชายแดนกับกัมพูชา นี่ฮะ ฮุนเซนแนะนำให้คุณทักษิณ เตือนลูกตัวเอง ในฐานะนายกรัฐมนตรี อย่าดูหมิ่นคนอื่น ฮุนเซนจะรอดูนายกไทยคนใหม่ ที่จะพร้อมเจรจาแก้ปัญหากับกัมพูชาได้ ก็ต่อเมื่อมีนายกคนใหม่เขาพูดเรื่องนี้หลายรอบมากนะ นายกคนใหม่อะ เขาพูดเรื่องนี้หลายรอบมากนะ ที่บอกว่าจะมีภายใน3เดือนหรือไม่ถึง3เดือนน่ะ คุณว่าไงคุณผู้ชมว่าไง คุณผู้ดูว่าไง ทุกคนนะ แล้วคิดดูดิเราไม่ตอบโต้อะไรเลยดิปล่อยให้เขามาพูดถึงอยู่ได้เนี่ยใช่ป่ะ แล้วสวมบทเหยื่ออยู่เนี่ยดูสิ นี่ แล้วบอกด้วย ฮุนเซนบอกขอบคุณพระวัดนี้ที่ให้ที่พักผู้ลี้ภัย ขอให้ชาวบ้านเตรียมที่หลบภัยไว้ล่วงหน้าเพราะไทยอาจโจมตีกัมพูชาอีก เรา ไปโจมตีเขา ก่อน เมื่อไหร่ ไหนใครรู้บ้าง ผมอ่านข่าวทุกวันเนี่ย เราไปโจมตีเขาก่อนเมื่อไหร่ ฮะ ทุกท่าน ช่วยผมตอบหน่อย ใช่ไหม <laughs> นี่เขาไปพูดกับประชาชนเขานะ เตือนประชาชนว่าเฮ้ย เตรียมพร้อมไหมนะ เดี๋ยวไทยอาจจะโจมตีอีก ทำไมข่าวเรากับเขาไม่ตรงกัน เนี่ย มีคุณผู้ชมพิมพ์มาบอกให้ความสำคัญกับฮุนมากไปไหมคือวันนี้ เอาตรงๆนะผมบอกทุกท่านเลยนะ 12,000 กว่าคนนะ ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงแล้วจริงๆผมยังคุยกับน้องในทีมผมนะว่าเฮ้ย เรื่องกัมพูชาเนี่ยเรื่องจากสื่อเขาเนี่ยเราจะแบบเอาไม่เล่นละหรือจะเล่นน้อยลงละ แต่เพราะ พนมเปญโพสต์เลย ที่ฮุนเซนพูดว่าจะแฉคุณทักษิณวันพรุ่งนี้ ก็เลยต้องกลับมาสนใจไง จริงๆไม่อยากสนใจแล้ว เนี่ย บางคนบอกมันปั่นใช้จิตวิทยานี่ฮะ ฮุนเซนบอกว่า ความสัมพันธ์ ระหว่างตัวเขากับอดีตนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยถึงจุดสูงสุด รักลุงตู่ ฮุนเซนรักลุงตู่ ทุกคน โลกมันกลับตาลปัตรหมดแล้วฮะตอนนี้ อ๋อวันนี้ นักวิเคราะห์บอกผมว่าฮุนเซนอยู่เป็น ผมแอบเล่าตรงนี้นิดนึงก่อน อาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์บอกผมว่าคุณสังเกตอะไรไหมว่าฮุนเซนเนี่ยเคยกอดกับอดีตนายกไทยทุกคน เพราะฮุนเซนเนี่ยอยู่เป็น มีคนเดียวที่ฮุนเซนไม่กอด คืออดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะตอนนั้นมีปัญหาเรื่องปราสาทเขาพระวิหาร แต่ที่เหลือกอดหมดคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณพลเอกประยุทธ์คุณแพทองธาร เนี่ย แต่ตอนนี้หนักสุดเลย ฮุนเซนบอกว่าความสัมพันธ์ของเขากับอดีตนายกไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยถึงจุดสูงสุดแต่ปัจจุบันไทยมีปัญหาความขัดแย้งกับประเทศรอบข้างทั้งหมด และเป็นฝ่ายปิดชายแดนกับกัมพูชาฝ่ายเดียว ฮุนเซนคาดว่าภายใน3เดือนไทยจะมีนายกคนใหม่ เพราะศาลรัฐธรรมนูญไทย จะไม่รับรองผู้นำคนปัจจุบัน เฮ้ยรู้ไปถึงศาลบ้านเราแล้ว เป็นไง เลิศไหม เลิศ อันนี้ผมย้ำนะฮะที่ผมอ่านเนี่ยฮุนเซนโพสต์เองนะ ในโซเชียลของฮุนเซนนะ ผู้ชม นี่ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ผมขอดูต่อ อุ้ยผมมีเรื่องให้อัดคลิปลงต่ออีกแล้วเนี่ย เพราะฮุนเซนแบบโพสต์ไม่หยุดอ่ะ นี่ แล้วมันมีอีกโพสต์หนึ่งนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ คือวันนี้แกขยันโพสต์มากอ่ะฮุนเซนอ่ะ ทุกคนก็ ไม่หลับไม่นอนกันนะทุกคนนะ อุ้ยจะ 13,000 แล้วอะ รอช่องนี้ช่องเดียวโอ้ขอบคุณมากครับทุกท่านฝากกดติดตามกดใจส้มกดไลค์กดแชร์และเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับบ่าย 2:10 น.ช่องวันนะเรื่องใหญ่รายวันครับ คุณติ่งมาริกา กับอาจารย์นิววีรพัฒน์เจอกันในรายการผมตอนเย็น The Standard Now อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์กับคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศร นี่ฮะ อ๋ออีกโพสต์หนึ่งอ่ะฮุนเซนโต้ตอบนักข่าวไทยครับ ที่บอกว่าไม่เหมือนกับสื่อไทยคนหนึ่งที่ออกมาประกาศว่าฮุนเซนปลดผู้บัญชาการทหารแล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นผบ.สูงสุดเพื่อเตรียมทำสงครามกับไทย ฮุนเซนบอกว่าถ้าคุณบ้าก็กรุณาบ้าอยู่คนเดียวเถอะ โอเค เอาเป็นว่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะที่ฮุนเซนโพสต์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ แล้วก็ที่มีรายงานแปลออกมา ผมว่าตอนนี้นะ บ้านชินเนี่ยอยู่ไม่สุขแล้ว บ้านชินวัตรอยู่ไม่สุขแล้วทุกคน เอาอย่างนี้ผมถามทุกท่านดีกว่า คุณคิดว่า นายกแพทองธาร จะอยู่ในตำแหน่งได้อีกกี่เดือน หรือกี่ปีอะ ถ้าครบวาระคือปี 70 คุณคิดว่านายกจะอยู่ได้ไกลแค่ไหน สมมุตินะพรุ่งนี้ฮุนเซนไม่รู้จะปล่อยอะไรออกมาวันเสาร์มีม็อบ เดือนกรกฎาคม 1 กรกฎาคมไม่รู้ศาลจะรับหรือไม่รับจะสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่ายังไม่รู้ มีคดีอื่นๆอีกคุณทักษิณอีกเรื่องของชั้น14เรื่อง112กี่วันดีกว่าคุณผู้ชมผ่านมาผ่านงบจบก็ดีแล้วไม่เกินเดือน8เดือน9ไม่กี่เดือนครับ3เดือนครับ3วันครับลุ้นวันต่อวัน นานสุดกันยา ส่วนใหญ่3เดือนนะ29นี้ก็ไปแล้ว7วันก็เยอะเกินแล้ว คอมเมนต์กันมาคอมเมนต์กันมานะฮะ เดือด เดือดมากเดือดมาก พรุ่งนี้ไลฟ์อีกดีป่ะ <laughs> ดีไหมดีไหม ถ้าฮุนไม่รู้ฮุนจะแฉหรือไม่แฉ เอาไหมเอาไหม ไม่รู้จะแฉหรือไม่แฉ นะเอา ทุกท่านครับผม จะ5 ทุ่มแล้ว คุณผู้ชมไม่ลดเลย 12,000แล้วตอนนี้นะฝากกดติดตามกดใจส้มกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตกันนะฮะขอบคุณมากทุกท่านนะครับที่วันนี้ส่งของขวัญมาก็เยอะมากนะครับคุยกันมาก็เยอะมากนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ นะ แล้วก็ฝาก ทางช่องวันนะครับพรุ่งนี้ข่าวเที่ยงช่องวัน 11 โมงเจอกันกับผมนะครับบ่าย 2 10 นาทีเรื่องใหญ่รายวันช่องวันนะครับ 6 โมงเย็น The Standard ช่อง The Standard นะครับขอบคุณมากครับทุกคนฝากกด follow ไว้ด้วยนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเคขอบคุณมากครับฝันดีครับทุกคนครับฝันดีครับ ย้ำอีกทีนะฮะ ผมไม่ได้เชียร์ใครทั้งสิ้นครับ ผมเอาข้อมูลเอาเรื่องราวมาวิเคราะห์มาเล่าสู่กันฟังอุ้ยเสียงแหบ <coughs> มาเล่าสู่กันฟังจากทั้งสองมุมนะฮะทั้งมุมของคนที่ support รัฐบาลและมุมของคนที่เห็นต่าง นะครับขอบคุณมากครับทุกคน